สวัสดีครับก็มาพบกับช่องนายน้อยคนมือบอนอีกเช่นเคยนะครับ หลังจากที่ไม่ได้ลงคลิป ให้เพื่อนๆรับชมกัน นะครับ นานแล้วนะครับ วันนี้ก็จะ เอาบอนสีที่เรา ผ่าชิ้นหัวไว้ตั้งแต่โน้นนะครับก่อนหน้าหนาว ลงกระถางนะครับ เป็นบอนสี ที่มีชื่อว่าดารานพรัตน์นะครับ หัวเล็กๆนะครับเป็นบอนสีที่ค่อนข้างที่จะทำยากเหมือนกันนะครับ หัวน้องเขาก็ไม่ค่อยโตนะครับเพื่อนๆครับผ่าได้ ไม่ถึง10ชิ้นนะครับ ช่วงหน้าหนาวก็ ผ่า ตอนก่อนจะเข้าหน้าหนาวนะครับ พอเข้าหน้าหนาวก็นึกว่าจะไม่งอกนะครับ พอ ไปปลายหนาวมาก็เริ่มงอกนะครับเริ่มงอกมาแล้วนะครับ1 2 3 4 5 5ชิ้นนะครับ6อีกต้นหนึ่งเอาลงกระถางไปแล้วนะครับ ดารานพรัตน์เป็นบอนสีที่ สวยนะครับสวยนะครับ กระแสก็ยังดีอยู่นะครับ มาดูต้นแม่นะครับเพื่อนๆต้นแม่คือต้นนี้นะครับ ต้นแม่เขาช่วงหน้าหนาว น้องเขาก็ไม่ค่อยทิ้งใบนะครับเพื่อนๆนะครับยังแข็งแรงยังได้อยู่นะครับนี่คือต้นแม่นะครับ ต้นแม่ นะครับ เราก็จะเอาลงกระถาง ส่วนต้นอื่นก็มียุบไปบ้างนะครับช่วงหน้าหนาวก็มียุบไป หลายต้นนะครับ อันนี้ก็ไม่ยุบเลยนะครับ ปราสาททองนะครับปราสาททอง ไม่ยุบสวยนะครับ อยู่ใน ตู้ นะครับ บางต้นถึงอยู่ในตู้ก็ ยังยุบนะครับยังยุบเหมือนเดิมนะครับ เรามาดูต้นอื่นๆกันบ้างที่อยู่นอกตู้นะครับเพื่อนๆ ตัวนี้ก็ ชายชน นะครับชายชน นะครับเราก็คอย เด็ดใบที่ เขาเหี่ยวนะครับ ออกนะครับชายชน นะครับ ยอดมงกุฎ ศิลาหุ้มทองนะครับ อันนี้ก็ <laughs> เอาไว้ในถุงนะครับถุงครอบนะครับถุงครอบ นะครับ ถุงครอบไว้นะครับตู้เรามีจำกัด นะครับ อันนี้ก็เป็นยอดมงกุฎนะครับ หลายๆต้น เดี๋ยวจะเอาต้นออกให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ เอาถุงออกแล้วเมื่อสักครู่นี้นะครับ เอาถุงออกนะครับว้าวนะครับ สวยนะครับก็ นะครับ ไม่มีตู้แล้วก็ใช้ถุงใบใหญ่ๆนะครับถุงใบใหญ่ๆครอบไว้ก็ได้นะครับ สวยนะครับ อันนี้สิริพรนะครับ ชายชน นะครับ อันนี้มี นะครับยอดมงกุฎนะครับ มี มากกว่า3ต้นเลยครับอยู่ในนี้นะครับ เป็นทรง กอเลยนะครับยอดมงกุฎ สวยนะครับสวย นี่ยอดมงกุฎ อันนี้ก็จะเป็นณเมืองนนท์นะครับณเมืองนนท์ณเมืองนนท์นะครับ นี่ก็ณเมืองนนท์นะครับ ด่างมาแล้วนะครับณเมืองนนท์นะครับ วันหยุดนะครับวันนี้ ท้องฟ้าก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับเหมือนฝนจะตก นะครับตรงนี้ก็จะเป็น นะครับพรหมพิมานนะครับพรหมพิมาน ต้นเล็กๆนะครับกำลังเริ่มกัดสีแล้วนะครับพรหมพิมาน ตัวนี้ก็เป็นสตรอเบอรี่สตาร์นะครับ เริ่มกัดสีแล้วนะครับเริ่มกัดสีแล้วนะครับ สวยนะครับ อีกสักหน่อยพอเข้าฤดูฝนน้องเขาก็จะกลับมาสวย เหมือนเดิมนะครับบอนสีสตรอเบอรี่สตาร์นะครับ ไปเราไปเอา ดารานพรัตน์ของเราลงกระถางเลยครับ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเอาน้องบอนสี ดารานพรัตน์ลงกระถางนะครับ ลดได้3ต้น3กระถางนะครับ อีก2ต้น น้องยัง เล็กอยู่นะครับ รอให้โตกว่านี้สักหน่อยนะครับค่อยเอาลง นะครับ รออีกประมาณ1เดือน น้องก็จะ โต นะครับ เข้าสู่ ต้นฤดูฝน บอนสีของเราก็จะสวยงามกลับมาสวยงามสดชื่นเหมือนเดิมนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากวันหยุดนะครับ ก็เอา บอนสีที่เราผ่าชิ้นหัวไว้ดารานพรัตน์ลงกระถางนะครับ แล้วก็รดน้ำให้ชุ่มนะครับรดน้ำให้ชุ่ม เข้า ตู้หรือถุงอบนะครับ น้องจะได้โตเร็วๆ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกกำลังใจเพื่อนๆที่เข้ามา รับชมมาติดตามยังไงก็ฝากช่อง YouTube เล็กๆนายน้อยคนมือบอนไว้ด้วยนะครับ วันนี้ก็ ลาเพื่อนๆแล้วขอให้เพื่อนๆทุกท่านสุขภาพแข็งแรง มีความสุขในกิจกรรมวันหยุดนะครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ